เราเห็นลักษณะถ้ากรีดแล้วมันไหลจังซี่นี่สิโค่นบ่
ก็บ่โค่นแล้วก็พอได้ <laughs> หน้ายางมันก็บ่แม่นหน้ายางใหม่เนาะ
<laughs> อ่ามันรู้สึกว่าที่มาเฮ็ดไว้เดือนหนึงนี่มันดีกว่าปกติที่แต่ก่อนหน้านี้บ่
แม่น มันก็ดีกว่าอั่นที่เราบ่เฮ็ดไว้
แม่น
ถึงถึงมันสิอั่นบ่ออกหลายก็มันก็ค่อยออก มันก็สิค่อยออกไปนำเรื่อยๆหน้ามันนิ่ม
Okay.
ฮะ
หน้ามันนิ่ม
หนามันนิ่มแต่ก่อนนี่นิ่มบ่ครับ
ก็แข็งเดะล่ะค่ะ มันก็ได้กินปุ๋ยมันก็สิหน้านิ่มตัวยางนี่คันถูกกินกับปุ๋ยหน้ามันสินิ่มมันสิกรีดง่าย
อ่ะ
นี่นี่ละสองมีดที่เปิดไว้ท่าเพราะว่าเมื่อคืนนี่บ่ได้กรีดมื้อวานบ่ได้กรีด
อันนี้สองมีที่เปลี่ยนไว้ท่า
แม่
ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับพบกันอีกแล้วกับพ่อหมอเกษตรมื้อนี้พ่อหมอได้มีโอกาสได้ลงมาติดตามแปลงที่ลูกศิษย์ได้ไปเฮ็ดไว้ของอำเภอโพนทองนะครับที่ว่าของกลุ่มยางนะครับกลุ่มสมาชิกของกยทของร้อยเอ็ดนะครับเขาไปเบิ่งกันเขาจะไปถามว่ายางที่เฮ็ดไว้มันเป็นหยังจังได้เฮ็ดมันลักษณะแบบใดนะครับแล้วก็ที่เฮ็ดไว้สิบต้นเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ออกจากต้นเพิ่นอยู่กลุ่มใดบ้านใดเขาไปถามเบิ่งกันนะครับพี่น้องมานำมาเดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะแนะนำตัวเนี่ยอยู่ซื้อหยังอยู่บ้านใดอยู่กลุ่มใดของอีหยัง
โอ้ชื่อว่านางสำลีนาทองคำอยู่บ้านลาดดำเนินตำบลคำว่าดีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
อยู่กลุ่มสวนยางแปลงใหญ่ลาดดำเนิน
อยู่กลุ่มสวนยาง
ซุ้มยางแปลงใหญ่บ้านลาดดำเนิน
อืม เป็นสมาชิกหรือเป็นกรรมการในหันครับ
อันผู้ผู้แฟนนี่เป็นประธานผู้เมียนี่เป็นสมาชิก <laughs>
<laughs> พ่อเพิ่นเป็นประธาน
จ้า
แม่เป็นสมาชิก
จ้า
อยู่สวนนี่เฮ็ดจักไรทั้งหมด
ยี่สิบไร่จ้า
ยี่สิบไร่
จ้า
ยางพันใด
พันหกร้อย
หกร้อยยี่สิบไร่นี่มันเป็นยางลักษณะแบบไรครับที่ที่ให้มาแก้ให้เนี่ยมันเป็นหยัง
มันเป็นยางหน้าตายที่ว่าปลูกไว้โดนแล้วล่ะแต่ว่าบางต้นมันก็ออกบางต้นมันก็บ่ออกก็เลยปิดไว้ก่อนบาดนี้พอมีคนมาแนะนำว่าสิเฮ็ดเอาเอายามเอาปุ๋ยมาใส่ให้มาใส่เบิ่งมันสิออกบ่ก็ให้ลองเบิ่ง
อืม ครับ อ่า เดือนหนึ่งแม่นบ่
ในเดือนหนึ่ง
ที่ลูกศิษย์ลงมาเฮ็ดไว้
จ้ะ
นะครับคิดว่าเดือนหนึ่งนี่คิดว่ามันสิออกบ่
คิดว่ามันสิออกอยู่แต่ว่าจักสิออกน้อยออกหลาย
เอาคือที่คือที่คิดว่ามันสิออกคือคือเห็นติ
ก็เคยเห็นอยู่ในวิดีโอใน
แล้วที่ ได้เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่จ้ะ
เห็นอยู่เปิดเบิ่งอยู่นะครับแล้วที่นี่ว่า อย่างลักษณะแบบนี้นี่ ถ้ามันบ่ออกนี่ได้ใส่ยาป้ายบ่สวนนี่ป้ายยาบ่
ที่ที่ที่เปิดนี่บ่ทันได้ป้ายจ้ะบ่ทันได้ป้ายยาจักเที่ยจ้ะแต่ว่าแต่แต่ก่อนนี่ป้ายอยู่แต่ว่าปีนี้บ่ได้ป้าย
แต่ก่อน
สามปีแล้วบ่ได้ป้าย
แต่ก่อนนี่ป้ายอยู่
แม่น
แต่ว่าปีนี้บ่ได้ป้าย
บ่ได้ป้ายเลยสามปีเพราะว่าป้ายไปแล้วยางมันมันทำให้ต้นมันเสียหาย
อืม
มันออกหลาย
นะครับนะ
บาดก็เลยเซาป้ายปีปีแรกกันมันออกหลายบัดพอมาปีสองปีสามมันบ่ออกก็เลยเริ่มเซาเซาป้าย
ครับ อืมนะครับเพิ่นก็
บาดกำลังเริ่มออกตามปกติ
อ่า
ถ้าถ้าป้ายยามันจะออกหลายบัดเนาะยางยางมันเก่าแล้วโดนแล้วสินะ
ครับผม อ่าจักปีครับยางสวนนี่
ยางส่วนนี้ ปลูกปีสามหก
ปีสามหกปุ่นนะครับ
จ้ะ
ยี่สิบกว่าปีละ
แม่
อืมนะครับเบิ่งกันนะครับที่เพิ่นบอกว่ายางมันมีปัญหานะครับ
จ้ะ
มันตายหนึ่งมันบ่ออกว่าเอ้านี่คือได้กรีดซะนะตัวนี้เพิ่นเฮ็ดไว้เห็นบ่
แม่นแต่ลองลองลองไว้เพราะว่าได้เดือนหนึ่งลองลองเปิดร่องไว้ถ้าถ้าถ้ามาเปิดเลยมันจะบ่น้ำมันจะบ่ไหล
อืมเปิดเปิดลองไว้ตานะครับเพราะแต่ก่อนนี่มันเป็นลักษณะแบบไหน
อ่าจะเปิดร่อง มันก็เป็นหนาหนาจังซี่ล่ะจ้าหนาหนาแบบนี้ล่ะคือกะคือกันนี่ล่ะหนาแบบนี้
อ่า พอกรีดไปนี่มีน้ำยางวะแต่ก่อนที่ว่ามันตายหนึ่งนี่
ก็ ก็บ่ค่อยมีปานใดจ้ะ
บ่ค่อยมี
แม่น
แล้วเปิดได้จักมือเลยนี่
สามมื้อ
เปิดไว้ได้สามมือล่องล่องไว้มันบ่
ลองไว้สามมื้อ แม่นลองลองไว้แต่บ่ได้เปิดมื้อวานบ่ได้เปิดบ่ได้เปิดแต่เปิดไว้แต่มื้อนั้นว่าครบวันที่สิบสองอะนะ
อืม
สิมาเลยบ่ได้มาก็เลยเปิดลองไว้ท่าเพิ่นกันนะเพราะว่า
เป็นจังไดเปิดแล้ว
กะนี่แหละค่ะได้ส่ำนี้
แล้วความรู้สึกที่เห็นได้ซ้ำนี่แต่ก่อนมันได้จังซี่บ่
ก็บ่เลยล่ะก็บ่ได้เปิดเลยแม่บ้านบอกก็บ่เปิดเลยก็บ่เปิดเป็นปีสองปี
อืมอ่ะมาเปิดกรีดให้เบิ่งแหน่ อ่ะนะครับกรีดให้เบิ่งแหน่ นะครับอันนี้ก็คือ เพิ่นกะแต่ก่อนกะมันก็บ่มีแม่นบ่
แม่นบ่
มันบ่ไหลก็เลยพักไว้ว่าซั่น
มันก็ต้นหน้าตายหลายเนาะกับนี่ยามันหนาทับหลายปีแล้ว
อืม
มันก็เข้าแก่นธรรมดาก็คิดว่าจะโค่นแล้วล่ะ
อืม คิดว่าจะโค่นแล้ว
แม่น
อืมเราเห็นลักษณะถ้ากรีดแล้วมันไหลจังซี่นี่สิโค่นบ่
ก็บ่โค่นแล้วก็พอได้ <laughs>
<laughs>
หน้ายางมันก็บ่แม่นหน้ายางใหม่เนาะ
อ่า มันรู้สึกว่าที่มาเฮ็ดไว้เดือนนึงนี่มันดีกว่าปกติที่แต่ก่อนหน้านี้บ่
แม่น มันก็ดีกว่าอันที่เราบ่เฮ็ดไว้
แม่น
ถึงถึงมันสิอั่นบ่ออกหลายก็มันก็ค่อยออกมันก็สิค่อยออกไปนำเรื่อยๆ
ตัวนี้นะครับติดกันเลย
แม่นเพราะว่ามันมันเป็นสิบต้นเรียงกัน
เนาะ สิบต้นเลี้ยงกันนะครับอันนี้ <laughs> คือ เพิ่น เขามาอธิบายให้ฟังอย่างไรว่าให้เปิดก่อนบ่หรือว่าอย่างไร
บ่เขาก็บ่ให้เปิดก่อนแต่ว่าบัดนี้ว่าโอ้พ่อคันคันคันบ่เปิดไว้ท่ามันสิเป็นจั่งซี้มันสิเฮ็ดยากไหมจ้ะมันสิบ่ไหลนำร่อง
อ่า ครับ
ก็เลยแหกไว้ท่าก็แหกไว้มีดเดียวหนึ่งเด้นี่สองมีดหนึ่งเด้นี่
โอ้ อันนี้แหกมีดเดียวสองมีดนะครับจากปกติมันเป็นมันมีบ่
บ่
บ่มี เอาเก็บขายแล้วทีนี้
บ่ <laughs> เราก็แหกแหมเราก็แหกมื้อ
ฟังฟังแต่แหกให้เบิ่งเอานะครับเปิดให้เพิ่นเบิ่งอีกเนี่ย
แล้วนี่ก็เวลาบ่ายโมงนะครับตัวนี้ เนาะ อืม
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็สิกรีดแหกให้ให้เบิ่งว่า มันสิมีไหลมาน้ำบ่หรือว่าที่จังไดมันบ่
แม่นมันก็ออกอยู่มันมันก็ค่อยออกมานำก้น
ลักษณะ อ๋อมันค่อยออกน้ำก้น
แม่นก็ออกมันก็บ่ออกยาวๆคือกันยางน้อยๆเนาะ
อืม
ยางเปิดใหม่ๆมันก็ออกดีแล้วยางหน้าบ่ตาย
อืม ยางหนาบ่ตายมันก็ออกดีแล้วนะครับเพิ่นว่า
แกะ
นะครับมาเบิ่งมาเบิ่ง ต้นที่สี่ต้นนี้ นะครับไล่มาเลย นี่จักมีดก็
สอง
สองมีด จากปกติแต่ก่อนได้ทำนี่บ่
สองเม็ด บ่บ่กรีดเลย <laughs> บ่กรีดก็บ่ออก
บ่บ่ตอนตอนหน้านี้ก่อนหน้าสิพัก
บ่กรีดเลยแหมเพิ่งจะเอามาใส่ปุ๋ยแล้วก็มาห้องแล้วมาเปิดให้เบิ่งนี่เปิดไว้
อืมเพิ่งจะเปิดให้เบิ่ง
แม่นสองมีด ต้นน้อยๆนี่เปิดเปิดบางหันมันก็ไหลแต่ว่าบ่ได้ใส่ลิ้น
อืม <laughs> ว่าเพิ่นถือลิ้นมานำ
บ่ลิ้น
นั่น
มันก็ถึง
ครับอ่ะต้นที่ห้า เป็นยังไง
ออกดี
ออกดี ไป
เบิ่งต้นที่หกนะครับเพื่อเราเลี้ยงกันเลยสิบต้น
อ่ะ
ฟังนี่
เบื้องต้นที่หกนะครับฟังไหนคือเปิดหลายทางแต่
นี่แหละ มัน มันก็ต้องหาเบิ่งว่าทางไหนมันสิออกต้องหาเจาะเบิ่งว่ามันสิออกแต่ตอนนี้ยังบ่ฮู้ว่ามันสิออกได้ส่ำใดนี่
อืม นะครับมันเป็นต้นที่หกนะครับ
มันเข้าเอียงยากใส่แกนพอดีแต่ว่าตัวนี้ถึง
นะครับ นะครับ มัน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 เอียงยากแล้วว่านะครับอันนี้กับท่านถึงเนาะ
นี่
คือมันมันจะ
มันเป็นรูปเป็นคือโน่นภูเขานี่
สโลป
ตัวนี้ ไม่ตัวนี้คือเต็มถ้วยแท้ น้ำบ่
ที่จริงก็แหกไว้เพราะมันอันนั้นที่สุดอะแหกลอง
อืม
เพราะมันปักง่าย
เพราะมันปักง่ายว่าสันนะครับ อันนี้เป็นต้นที่เจ็ดนะครับ ต้นที่เจ็ดก็กำลังมานะครับ นี่ อ๋อผมเบิ้งต้นที่แปดนะครับต้นนี้ อืม
ต้นน้อยก็ออกดีอยู่
อืมต้นที่แปดนี่ต้นนั้นก็ดีอยู่ว่าสัน
ต้นที่เก้าต้นนี้สงสัยสิไหลดีก็ก็ซุ่มอื่นเพราะว่าเปียกมันบ่ค่อยกระตุดกระติด
นี่แหละสองสองจากนี้มานี่
อืม อ๋อ ต้นที่เก้านะครับเปลือกเพิ่นของเพิ่นนี่ต้นเปลือกต้นนี่มันเรียบเพิ่นบอกว่ามันบ่กระตูดกระตีกันเลยกรีดง่ายแม่นบ่ ต้นอื่นมันมันตะปูดตะปิดมันเป็นกลีบมะเฟืองมันเลยกรีดยากแล้วก็บ่ค่อยอันนี้แม่นบ่ มันบ่ค่อยถึงนะครับเอาเบิ่งต้นนี้นะครับ
หน้ามันนิ่ม
ฮะ
หน้ามันนิ่ม
หนามันนิ่ม แต่ก่อนนี่นิ่มป่ะครับ
ก็แข็งได้ล่ะค่ะมันก็จะกินปุ๋ยก็สิหน้านิ่มตัวยางนี่คันถือคุณกับปุ๋ยหน้ามันสินิ่มมันสิกรีดง่าย
อ่ะ ถ้าถือกัน
แม่น
กับปุ๋ย
แม่นคันเฮา
ยี่ห้อที่เขาซื้อมาแล้วมันถือกันบ่
คันมันพอแม่นคันมันพอปุ๋ยพอ พอปุ๋ยนั่นแหละยางมันมักปุ๋ยเนาะ
อ่าอ่า
มันสิกรีดนิ่มมือเฮาก็สินิ่มมันสิบ่บ่กระตุกืยาก
อ ม นะครับอ่ะอันนี้จะเป็นต้นที่เก้านะครับไปดูต้นสุดท้ายต้นที่สิบกันนะครับ
เฮ้ยตัวนี้คืออะไรกันหมู
ตัวนี้ออกดี
ตัวนี้สิบนะครับสองมีดต่อกันเห็นปะ
แม่น
อืมนี่นะครับสองมีดต่อกัน มันก็มีต้นหน่อยต้นไหล
ตามแต่มันสิออกมันใบเปียกมันก็บางๆเด้แต่มันก็ค่อยออกมันบ่ได้ออกพร้อมไหลสดๆลงเลยเด้
อืม
มันจะซึมออก
อืม เพราะว่าเขาพึ่งมาฝืนมันดีครับ
แม่น
มันมันเป็นบ่ล่ะ อืม นี่นะครับอันนี้เป็นต้นที่สิบนี่ดูถ้วย นะครับจะเยอะกว่าตัวอื่น อืมตัวนี้
นี่นี่ละสองมีดที่เปิดไว้ถ่าเพราะว่าเมื่อคืนนี่บ่ได้กรีดเมื่อวานบ่ได้กรีด
อันนี้สองมีสิบเปียกไว้ค่ะ
แม่นแต่มันก็สิไหลลงจังซี่ล่ะ
อืม ที่เฮ็ดนี่เอาตรงๆว่าใครกว่าเฮาพักถิ่มไว้บ่
แม่นไข่กออยู่แต่ว่าชาวบ้านเฮาก็อยากบ่เบิ่งอยู่เด้
อ่ะ
แต่ว่าบอกแหน่เด้อว่าซั่นว่าเพิ่นมาก็เลยบ่ได้บอกเพราะว่ามันอยู่สวน
<laughs> เบอร์โทรเบอร์ใดบอกมาเนี่ย
อืมจำบ่ได้เนาะบาดนี้
จำบ่ได้นะครับ
แต่ว่าเอาสิ มื้อนี้เนี่ย ที่ลูกศิษย์ได้มาเฮ็ดไว้สิบมื้อนะครับของเดือนที่แล้วเนาะ แล้วทุกมื้อนี้ผมหมอลงมาตามนี่รู้สึกว่าที่กรีดไว้นะครับเราก็มาเห็นมื้อนี้นี่รู้สึก เป็นยังไงความรู้สึก
ความรู้สึกก็ดีใจอยู่แหล้วเพราะว่ายางมันก็ออกนั่นก็ย่อยออกแต่ว่า ได้หน่อยเฮาก็ยังดีกว่าบ่ได้จังซี่นะ
ได้หน่อยก็ยังดีกว่าบ่ได้
แม่น สิบ สิบเดือนหนึ่งได้กิโลหนึ่งก็ยังดีตัวหนึ่งก็ยังดีกว่าเฮาบ่ได้เพราะว่าเฮาปล่อยไว้เพราะว่าซุมนี้เฮาก็บ่ทันได้โค่นซุมนี้ก็ทันได้โค่นกันล่ะคันมันออกก็พอได้เติมกันแหน่
ครับ
พอได้โลหนึ่งก็ยี่สิบกว่าบาท
อืมโลนึงกิน
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสิบต้นนี่ได้โลหนึ่งก็ยังดี
<laughs> แต่ว่าผมว่าเกินกิโลนะครับตะกิดทุกมือเพราะว่านี่นะครับสองมีด จะประมาณนี้ เห็นบ่
จ้ะ
อืมนะครับบางต้นก็อาจจะครึ่งนึงใต้ถ้วยมันก็ปนกันไปนะครับเอามือนี้ที่มาเฮ็ดนี่ได้เสียเงินเสียทองให้บ่
บ่
บ่ได้เสีย
มีแต่ได้ฟรี
ไม่แต่ได้ฟรี
<laughs> ได้ปุ๋ยฟรี
<laughs> ได้ปุ๋ยฟรีนะครับก็คือมือนี้นะครับผมยืนอยู่ของแปลงของบ้านลาดลาดดำเนิน
ลาดดำเนิน
นะครับอำเภอโพนทอง
โพนทอง
นะครับตัวนี้ก็คือเป็นสมาชิกของสหกรณ์กยท ถ้าใครไม่เชื่อนะครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับสิบตาเห็นไม่เท่า เรียกพ่อหมอลงไปหาที่สวนยางนะครับหรือว่าทักเข้าไปในเพจพ่อหมอเกษตรนะครับพิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตร Facebook YouTube นะครับพ่อหมอพร้อมจะลงไปแก้ปัญหานะครับยางหน้าตายน้ำยางไม่ไหลน้ำยางไหลน้อยทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณแม่สำลีเนาะที่มา เป็นแปลงนะครับ ทดลองให้กับเกษตรกรท่านอื่นที่ยังไม่ทดลองนะให้ดูว่ามันได้จริงไหมมันทำมันแก้ได้ไหมยางหน้าตายนี่แม่นบ่ครับอ่ามื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ